สวัสดีครับ พบกับช่องอรุณรถบ้านนะครับ วันนี้มีรถครอบครัวเข้าใหม่มานำเสนออีกแล้ว คันนี้นะครับเป็นเชฟโรเลตไทรุ่งนะครับ รุ่น Allroader ปี สองพันเจ็ด เครื่อง สามพัน common rail นะครับ ดีเซลเกียร์ออโต้ คือทุกอย่างเหมือนไทรุ่ง ดีแม็ก หมดเลยนะครับ ราคาที่ขายแสนกว่าบาท คันนี้ผมขายอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เดี๋ยวเราไปชมความสวยกันหน่อยครับว่าสวยขนาดไหน ตัวนี้ที่สำคัญนะครับ เป็นตัวของหายากเลยนะครับ สวยๆเลย เดี๋ยวไปชมกันครับ
เดี๋ยวมาชมกันนะครับ อบอกเลยว่าคันนี้สวยหายากนะครับของแรเลย จะเป็นค่ายไทยรุ่งเหมือนกันแต่เป็นของเชฟโรเลตนะครับ เครื่องตัวเดียวกันหมดนะครับเครื่องใช้ด้วยกันได้เลย เป็นเครื่อง common rail สามพันนะครับเกียร์ออโต้ขับสอง รถสวยมากนะครับคันนี้ได้เป็นเชฟโรเลตนะครับรุ่น Allroader เจ็ดที่นั่ง เครื่อง สามพัน ดีเซลเกียร์ออโต้ขับสอง ราคาที่ขายนะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ บอกเลยว่าสวยๆหายากรูปโฉมจะเหมือนรถ สมัยใหม่เลยนะครับจะสวยกว่าตัวหน้า ดีแม็ก นะครับ ที่สำคัญปีลึกกว่าปี สองพันเจ็ด ตัวนี้ยางอะไหล่อยู่ใต้ท้องรถทะเบียนสวยนะครับโหมดสามตัวห้าเก้าศูนย์ ตัวหนังสือ Allroader ไทยรุ่งนะครับค่ายไทยรุ่งเหมือนกัน เครื่อง สามจุดศูนย์ นะครับ ตัวนี้ใช้รหัสตัวย่อเป็น แอล ที เอส นะครับ มาดูความสวยแม็กนะครับมีแม็กให้ยางดอกลึกๆเลยใช้งานยาวๆยางปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ สีสันประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สวยทั้งคัน สวยเงา คือบอกเลยว่าหน้ามันออกเป็นตาสองชั้นนะครับคันนี้หล่อๆเลย มาดูความสวยไฟหน้าใสๆ ขัดเคลือบให้หมดแล้วนะครับ สีสันสวยเงาทั้งคัน ไฟหน้าใสทั้งคู่เลย ภาษีหกแปดนะครับ แล้วก็เป็นกระจกโครเมียมไฟเลี้ยวออกหู คันนี้ภายในมันจะได้เป็นสีครีม อ่ะมาดูนะครับภายในสวย เดิมๆเกียร์ออโต้ขับสองช่องแอร์ก็จะเป็นช่องกลมแล้วนะครับ มีแตกลายงานนิดหน่อยตามการใช้งานแต่ไม่มีฉีกขาด แผงประตูสวย มาดูเบาะแถวสองนะครับเช่นเดียวกันครับสวยๆเลย แผงประตูสวยหมด แถวสามนะครับ เบาะเดิมๆทั้งสามแถวเลยแอร์มีสองตอนหนาวทั้งคัน สวยๆเลยนะครับอันนี้ไม่มีแตกลายงานไม่มีฉีกขาดแน่นๆเลยเบาะเดิม มาดูส่วนของท้ายรถ ส่วนของท้ายรถนะครับ ตัวนี้ก็จะได้ ความเดิมหมดเลย หมวกเดิมๆ ร่องน้ำเดิม น็อตฝาท้ายไม่มีขยับ บอดี้เดิมนะครับ ไม่เคยมีอุบัติเหตุ ร่องน้ำเดิมทั้งคู่ หมวกเดิมหมด เบาะตัว Allroader เชฟคันนี้จะพับได้เป็นสองสเต็ป อ่ะเดี๋ยวผมพับให้ดูนะครับ จะพับได้ เป็นสองซีก แบบนี้ ก็ส่วนพับอีก อีกแบบนึงก็จะเหมือนกันนะครับ แท่งเหล็กสองแท่งงัดขึ้นพร้อมกัน พองัดขึ้นมาแล้วก็จะได้พื้นที่สี่เหลี่ยมเหมือนกับอ่า D-Max Adventure ไทยรุ่งนะครับ นี่เลยพื้นที่สี่เหลี่ยมขนของได้เยอะ ที่เก็บของมีเหมือนกัน ฝั่งนี้ก็มีที่วางแก้วเหมือนกันหมดเลยนะครับ ทุกอย่าง เดี๋ยวมาดูข้างใต้ ข้างใต้ก็ไม่มีสนิมเลย สวยๆเลย ส่วนของคัสซี นี่นะครับคัสซี คัสซีก็แห้งๆ เนื้อเหล็กด้านๆ ดำๆ ไม่มีเม็ดสนิมเลยนะครับ สวยมาก คัสซีรถคันนี้นะครับ ระบบไฟติดครบหมด ตัวจอค่อนข้างสวยเลยนะครับตัวนี้ รถสตาร์ทที่เดียวติด เครื่องเดินนิ่งๆเลย ไม่มีไฟอะไรโชว์นะครับ นอกจากคาด belt พวงมาลัยสวย มีจอ ให้นะครับ วิทยุใช้งานได้ครบ เดี๋ยวมาดูระบบแอร์ นี่นะครับ แอร์หนาวมาก ลมแรงทุกเบอร์นะครับ กระจกไฟฟ้า ใช้งานได้ครบทั้งสี่บาน เซ็นทรัลล็อกใช้ได้ครบ ซื้อไปก็ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมใช้งานได้เลย ระบบไฟใช้งานได้หมดนะครับ ที่เก็บแว่น สวยๆเลย เดี๋ยวมาดูส่วนของห้องเครื่อง อันนี้เป็นคานหน้าเดิมๆ เลขคานแผ่นเพจเดิมนะครับ น็อตฝั่งขวามือไม่มีขยับลอนเดิมๆ ฝั่งซ้ายมือนะครับ ก็ไม่มีขยับลอนเดิมๆ เครื่องเป็นตัวเดียวกับอ่า D-Max Adventure ไทยรุ่งทุกอย่างเลยนะครับ อะไรเดียวกันหมด ทุกอย่างคือ ถ้าเป็นเครื่องอะไรอะไรเดียวกันหมดนะครับ หาง่าย ฝากระโปรงเดิมเม็ดอาร์คอยู่ครบ เดี๋ยวพามาชมใต้ท้องรถหน้าห้องเครื่องกันนะครับ อันนี้เป็นแผ่นติดปิดใต้ท้องรถจะเป็นเนื้อเหล็กแห้งๆด้านๆไม่มีสนิมเลย รถไม่เคยใช้งานหนักนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจ Chevrolet Allroader ไทยรุ่งปี สองพันเจ็ด นะครับ ปีลึก แล้วได้เครื่อง Common Rail เกียร์ออโต้ขับสองนะครับ ราคาแสนกว่าบาท คันนี้ขายอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ หล่อๆเลย รูปโฉมแบบนี้นะครับ ดูรถพระรามสองกทมต่างจังหวัดมีบริการจัดส่ง ก็ฝากกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ